มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โควิดชลบุรี ป่วยใหม่ครึ่งร้อย เผยคลัสเตอร์น่าห่วง พบผู้ติดเชื้อเพิ่มค่ะ โควิดชลบุรีนะคะ วันนี้พบผู้ป่วยรายใหม่ครึ่งร้อย ยอดเสียชีวิตสะสม 21 ราย เผยคลัสเตอร์น่าห่วงนะคะ เร่งค้นหาเชิงรุกเพื่อแยกผู้ป่วยออกจากชุมชนโดยเร็ว เมื่อเวลา 6:30 น.ของวันที่ 27 พฤษภาคม 2564 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรี รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ประจำวัน ระบุว่าวันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก 52 รายนะคะ มียอดสะสม 4,395 ราย รักษาหายแล้ว 3,476 ราย และกำลังรักษาอยู่ 898 รายค่ะ ไม่มีผู้เสียชีวิตแต่มียอดสะสมผู้เสียชีวิต 21 ราย ทั้งนี้พบผู้ติดเชื้อกระจายอยู่ 5 อำเภอก็คือ อำเภอเมืองชลบุรี 24 ราย อำเภอพานทอง 5 ราย อำเภอบางละมุง 10 ราย อำเภอศรีราชา 11 ราย และอำเภอสัตหีบ 2 รายค่ะ โดยผู้ติดเชื้อที่พบวันนี้นะคะ ยังมาจากคลัสเตอร์ตลาดใหม่ชลบุรี เป็นตลาดผักผลไม้ขายส่งที่ใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออก ทางสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีก็พยายามที่จะค้นหาเชิงรุกไปมากกว่า 3,000 คน และพบว่าวันนี้นะคะ มีผู้ติดเพิ่มอีก 7 ราย เดิมพบไปแล้ว 17 รายค่ะ รวมทั้งหมดนะคะ 24 ราย และยังมีผู้ป่วยที่เชื่อมโยงในครอบครัวตลาดใหม่ชลบุรีติดอีก 2 ราย ส่วนผู้ป่วยเชื่อมโยงจากคลัสเตอร์โรงงานมีเพิ่มอีก 2 ราย และยังอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคอีก 34 รายค่ะ วันนี้ทางสาธารณสุขจังหวัดชลบุรียังคงค้นหาผู้สัมผัสทั้งหมด 141 รายนะคะ และค้นหาเชิงรุกเบื้องต้นอีก 1,557 ราย รอผลรับรายงานค้นหาเชิงรุกการระบาดโควิด -19 ระลอกใหม่ เริ่มจากแหล่งสถานบันเทิงสู่ครอบครัวนะคะ มาสู่เพื่อนร่วมงานมากขึ้น ซึ่งมีปัจจัยเสี่ยงมาจากการทานข้าวร่วมกัน หรือมีกิจกรรมใกล้ชิด สังสรรค์ แม้จะเป็นเพียงกลุ่มก้อนเล็ก 2-3 คนในเพื่อนสนิท เริ่มมีการระบาดเป็นกลุ่มก้อนแล้วนะคะ ในโรงงาน 3 แห่งแล้วก็ตลาด 1 แห่ง ขอความร่วมมือมาตรการดังนี้ค่ะ ไม่สังสรรค์ ไม่ตั้งวงดื่มเหล้า อาหารต้องไม่ทานใกล้ชิดกันด้วย ผู้ป่วยต้องหยุด จุดสัมผัสร่วมต้องทำความสะอาดบ่อยๆ เช่น ลูกบิด ราวบันได สแกนนิ้วมือ เซ็นชื่อแล้วต้องล้างมือทันที เคร่งครัดในสุขอนามัยส่วนบุคคล ใส่แมสตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆ อยู่ห่างๆกัน สถานที่พักพนักงานสถานประกอบการ อาจจะเป็นหอพักที่สถานประกอบการหาให้ หรือว่าหอพักที่ไปเช่าอยู่เอง ซึ่งเป็นที่อยู่ของพนักงานหลายๆบริษัทที่อยู่ปะปนกันนะคะ ซึ่งจะเป็นแหล่งกระจายเชื้อข้ามบริษัท เมื่อเริ่มมีการระบาดในบริษัทขอความร่วมมือพนักงานบริษัทเคร่งครัดในมาตรการส่วนบุคคล อยู่ห่างกัน อย่าข้ามไปคุยกันที่ห้องพักห้องอื่น ไม่ทานข้าวร่วมกัน ไม่สังสรรค์ อสม.เจ้าหน้าที่ประชาชนช่วยกันสอดส่อง อาจจะมีผู้ที่ยังไม่ทราบว่าตนเองติดเชื้อปะปนอยู่ในสังคม โดยที่เราไม่ทราบ จึงขอให้เคร่งครัดในมาตรการอย่างยิ่งยวด โดยเฉพาะสุขอนามัยส่วนบุคคล เชื้อเข้าทางจมูก ปากตา ต้องไม่จับหน้าโดยไม่ล้างมืออย่างเด็ดขาด สวมแมสตลอดเวลา พยายามออกจากบ้านให้น้อยที่สุด อยู่ห่างกัน ล้างมือบ่อยๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ